อ่าสวัสดีครับอ่ามาเจอกันอีกหลายวันแล้วไม่ได้ อ่าทำคลิปออกมา อ่าวันนี้มา ดูดาวโจนส์ วี ไอ พี กันนะครับ เออที่แล้วเป็นไงมั่ง วันศุกร์ที่เราเห็นไหมวันศุกร์ดาวโจนส์ปกติมันจะชอบเบิ้ลวันศุกร์ แล้ววันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยดาวโจนส์ปกติ มันจะชอบเบิ้ลแล้วเมื่อคืนนี้ก็เบิ้ลเห็นไหมครับ หกเจ็ดหกเห็นไหมเบิ้ลเลย ไอ้ดาวโจนส์ปกติเลย เก้าแปดแปดหรืออะไรจำไม่ได้เบิ้ล นี่เอกลักษณ์ของดาวโจนส์นะ ทิ้งทวนวันศุกร์ดาวโจนส์ปกติเสาร์อาทิตย์ดาววีจะเบิ้ล มันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้ จากสถิติของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ย้อนหลังไปดู รู้สึกมันจะเบิ้ลทีทีที แล้วมันก็หลุดหลุดเบิ้ลมา แล้วก็เพิ่งมาเบิ้ลอีก ต่อไปครั้งต่อไปวันนี้ไม่ไม่ไม่รู้จะเบิ้ลอีกหรือเปล่านะครับแต่ตามสถิติมันย้อนไปย้อนมา แต่มันคงจะหลุดแล้วล่ะครับเพราะว่ามันย้อนไปย้อนมาได้ประมาณหลายวันแล้วที่ผ่านๆมาคงจะหลุดแล้ววันนี้คงจะหลุดแล้วล่ะ อ่ะเรามาดูกันดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่ ห้านะครับวันที่ห้านะวันนี้ห้า เดือนสิบสองดาวโจนส์ วี ไอ พี โอ้ตัวหนังสือขยึกขยือตัวหนังสือ ขยึกขยือจ้องตัวหนังสือ อ๋อเขาบอกโบราณเขาบอก ไก่ชนขนมันไม่งามเหมือนกัน <laughs> ไก่ชนขนมันไม่งามเพราะไม่ใช่ไก่สวยงามเอาไว้โชว์อย่างเดียวใช่ไหมใช่ไหมอ่ามามาเข้าสูตรโอ้ขี้โม้อีกแหละ อ่ามาเข้าสูตรกันเลยนะพี่น้อง รถอะไรรถอะไรมันเสียงดังอย่างวะ อ้าวสูตรสูตรสูตรเข้าสูตรเข้าสูตร สูตรได้อย่างนี้นะครับนี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะสามสามมาเห็นชัดกันไหมเนี่ย ชัดอยู่มั้ง อ้าวตัดดับทุกอย่างแล้วครับดับสามดับหนึ่งดับศูนย์ ดับเจ็ดดับหกดับสี่เหลือห้าแปดสองอ้าวเด่นนะเด่นเนี่ยเด่นเนี่ยศูนย์หนึ่งสองเด่นขึ้นนะ ศูนย์หนึ่งสองเลขเด่น เลขในระบบหม้อนี่เลขเด่นนี่แหละศูนย์หนึ่งสองนี่แหละเลขเด่น ตัดเด่นแล้วเหลือสองอ่าเลขเด่นฝั่งนี้ก็ ก็ห้าตัวฝั่งนี้ก็จะมาตัวเดียวฝั่งนี้ก็จะมาสองตัว อ้าวหางเดียวได้ห้าแปดสองนะห้าแปดสอง ห้าแปดสองไฟ เอ็กซ์ ทู ไฟ เอ็กซ์ ทู นะสองตัว ห้าแปดห้าสองแปดสอง ไฟ เอ็ก ไฟ ทู เอ็กซ์ ทู อ้าวโหภาษาอังกฤษซะด้วย <laughs> อ่าเผื่อต่างชาติเขาดูนะมีต่างชาติกดไลค์กดแชร์อยู่นะต่างชาติ ไม่รู้ทางสายไหนบ้างดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเรา กดไลค์กดแชร์อยู่หลายหลายคนอยู่สงสัยเขาก็หาลำไพพิเศษเหมือนกันแหละเหมือนกับเราเราก็ หาข้าวกับข้าวไปอะไรประมาณนี้อ่านะครับ หางเดียวหางเดียวฟันนะหางเดียวฟันตรงนี้ ห้าแปดสอง ห้าแปดสองอ้าวสิบหางสิบหางทำไว้สิบหางนะครับเนี่ยสิบหางทำไว้ กันนะกัน สี่ห้าสองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสี่แปดสอง อ่าสี่แปดสองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าแปดสอง แปดสองหกเจ็ดสองหกแปดสองเจ็ดแปดสองหกเจ็ดสองหกแปดสองเจ็ดแปดสองอันนี้ในกรณีสองตัวเดียวนะ สองตัวเดียวมาใส่ฝั่งนี้สองตัว ก็สิบหาง ถ้าใครอยากให้ครอบคลุมมากกว่านี้ก็มากกว่านี้ก็ เด่นสามตัวก็สามสิบหางหรือจะเอาครอบคลุมเยอะไปกว่านั้นอีกก็ ห้าสิบหางนะหนึ่งสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบนะห้าสิบหาง หรือถ้าใครก็ไม่อุ่นใจว่ะ แค่นี้เผื่อมันจะหลุดก็เอาร้อยหางไปเลยนะครับร้อยหาง ฝั่งนี้ฝั่งนี้เท่าไหร่ห้าสิบหางแล้วใช่ไหม ฝั่งนี้คูณฝั่งนี้สองก็ห้าสิบหางแล้วก็เอาฝั่งนี้มาคูณฝั่งนี้สอง ก็ห้าสิบหาง ฝั่งละห้าสิบหางสองฝั่งก็ร้อยหางพอดี ร้อยหางโต๊ดนะครับร้อยหางโต๊ดครอบคลุมที่สุดแล้วครอบคลุมที่สุดแล้ว เอาเงินร้อยแลกกับเงินร้อยห้าสิบ หากลบกบนี่ก็เหลือกำไรห้าสิบบาทอ่ะลองดูนะถ้าใครจะเล่นครอบคลุมนะ แต่ถ้ามาฝั่งเดียวกันก็ตายฝั่งเดียวกันก็ตายหรือเบิ้ลหามก็ตายนะ เอารักรักจะเสี่ยงมันก็ต้องลองนะครับรักจะเสี่ยงก็ต้องลอง เพราะว่า เลขจะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะพี่น้องก็สันนิษฐานเอาสันนิษฐานเอา สันนิษฐานเอาจากสถิติข้อมูลต่างๆที่เราเคยรวบรวมกันมา เมื่อคืนนี้ผมก๊อปไอ้สถิติย้อนหลังมาแล้วก็มาลองมาไล่ดู เลขมันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่วนอยู่แค่นี้แหละสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดอะไรของของเขาเนี่ยวนไปอยู่ตรงเนี้ยลองสังเกตดูนะครับ เลขมันมีแค่สิบตัวนะเลขมันมีแค่สิบตัวเลขที่ถูกจริงๆมันมีแค่สองถึงสามตัวเลขที่ไม่ถูกเลยคือเจ็ดตัวจากเลขสิบตัวนะครับหาดับไม่เจอเจ็ดตัวนะครับ เหลือสามตัวเด่นก็ถูกนะครับลองดูลองดูลองคิด วิเคราะห์ แยกแยะดูนะครับ เนี่ยผมทำได้ก็ประมาณนี้นะทำได้ก็ประมาณนี้ ก็ลองเอาไป วิเคราะห์ดู มันพอจะเป็นไปได้ไหมหางเดียวสองห้าแปด หรือใครจะเพิ่มเติมเอาเองมากกว่านั้นก็ตามคำที่ผมแนะนำนะครับฝั่งนี้ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบหางนะ ห้าสิบหางคูณกับฝั่งนี้สองก็ได้ห้าสิบหางนะลองไปคิดคำนวณดู อ้าว มีใครสงสัยอะไรหรือเปล่าเนี่ยเคลียร์ไหมโอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันแค่ไหน มันก็มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้ อีกสูตรหนึ่งผมไม่ได้ทำลงนะเพราะอีกสูตรหนึ่งมันรู้สึกว่ามันจะ มันจะย้อนแย้งกันชอบปน ผมก็เลยไม่ได้ทำลง เอาเอาแค่สูตรที่คิดว่ามันชัวร์แล้วลงไป เอาซิว่าคิดว่ามันมันโอเคแล้ว ศูนย์หนึ่งสองเลขเด่น แต่ถ้าถ้าจะให้ฟิกอีกฝั่งนึงนะอีกฝั่งนึงอ่ะห้าหกเจ็ดเนี่ย นะเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ สี่ห้าหกเนี่ยเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยโอเคอยู่เนี่ยเลขเลขชุดเนี้ย น่าจะมาตัวเดียวนะ ผมผมเลยให้ห้ามาเลยไหม ชุดเนี้ยเลขชุดเนี้ยต้องมี ถ้าเลขชุดนี้ไม่มีเลยนะก็เหลือสองตัวนี้ นะ เจ็ดกับแปดเลย ถ้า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 ชุดนี้ไม่มานะเนี่ยชุดเนี้ยมันจะมาตัวหนึ่งเนี่ย ชุดเนี้ยมันจะมาตัวหนึ่ง นะ มาใส่ฝั่งนี้มาตัวหนึ่งเนี่ยสามตัวมาตัวหนึ่ง เนี่ยชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเด่นเด่นซ้ายเด่นขวานะ ลองจับดูนะ แต่ผมจับตัดทุกอย่างแล้วก็ได้แค่นี้ เลขมันอยู่ในแนวระนาบช่วงนี้นะ ช่วงนี้สูงสลับต่ำสูงสลับต่ำเลขจะอยู่ในชุดสูงสลับต่ำ อันนี้ชุดนี้คือเลขกลางๆนะสี่ห้าหกอันนี้ต่ำแล้วศูนย์หนึ่งสอง แล้วมาค่อยกับเลขสูงเลยเจ็ดแปดเก้าก็เลขสูงมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะ กลางต่ำสูงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ คืนนี้ก็น่าจะโอเคมั้งคืนนี้ อ่ะลองดูนะครับลองดูอ้าว โอเคนะเคลียร์ อ่าขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ